สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำรถตู้กันนะครับ รถตู้เรานะครับมีเยอะๆกันแบบนี้เลยนะครับ ดูกันเลย เยอะจริงไหมเยอะ เยอะมาก เยอะ โอ้โห รถตู้เยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาสักหนึ่งคันนะครับเอาเอาคันนี้แล้วกันนะครับ เป็นรถตู้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับ เดี๋ยวผมจะถอยออกไปให้ดูกันเลย รถเด่นเข้ามาใหม่เลย เป็นรถตู้นะครับ Toyota Hiace จี แอล เลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันก่อนเลย เป็นรถเข้าใหม่จริงๆว่าสวยขนาดไหน นี่นะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ดูเลยครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ติดผ้าม่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ วี ไอ พี เลยครับ สวยงามมาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูสักนิดนึง อ่า ติดแล้วนะครับ ตัวนี้ใหม่กริบกริบหน้าจอนะครับ เป็นจอ เจ วี ซี นะครับ สวยงามแบบนี้เลย เลขไมล์รถคันนี้นะครับ แสนกว่าๆนะครับ เป็นรถปี สิบแปด ครับ รถปี สิบแปด เลขไมล์ขนาดนี้วิ่งปีละ สองหมื่น นิดๆ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ ด้านหน้าสวยกริบครับ ไม่มีชนนะครับ ด้านหน้า ด้านข้าง สวยครับ เดี๋ยวไปดูรอบคันนะครับ นี่ครับ วี ไอ พี จริงๆด้านข้างสวยงามครับ พามาเจาะดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องสวยงามเก็บๆแบบนี้ ย้ำเป็นรถเข้าใหม่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ดูเลยครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ กลม ไม่มีชน ไม่มีทำเคาะ เพจเดิมนะครับ ยังอยู่นะครับ ส่วนด้านในนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันเลยดีกว่า สวยๆแบบนี้เลย เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ สวยๆ เจ้าของเดิมใช้รักษามากครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบคันกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ไปดูกันเลย เป็นไงครับ ชมกันทันไหมครับ รูปเร็วไปหรือเปล่า ถ้าเร็วไปติดต่อกันมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ไลน์แอดด้านล่างนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้เพียงแค่นี้แล้วกัน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ